สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับกำลังจะกลับไปสุพรรณนะครับ กำลังจะกลับไปทำงานแล้วนะครับ มาหาลูกแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงวันนะครับ เราก็ต้องกลับไปลุยงานกันต่อนะครับ ทุกคน อยากอยู่ไหมก็อยากอยู่แหละครับ แต่ก็ต้องกลับไปทำหาเงินใช่ไหมครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ว่าระยะทางจากนครปฐมไปสุพรรณนะครับ จะระยะทางเท่าไหร่นะครับ นี่ครับทุกคน เราได้ตั้งเลขกิโลเป็นศูนย์แล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับเป็นเลขกิโลเป็นศูนย์นะครับ ทุกคนใน11โมงนะครับ เราจะออกเดินทางเวลานี้นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะถึงไม่แน่ใจจะถึงกี่โมงนะครับ แต่ระยะทางเราจับไว้แล้วนะครับ เราจะเริ่มจากศูนย์นะครับ เราจะไปถึงบ้านเลยนะครับ เราจะไม่แวะไหนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ถึงบ้านแล้วครับทุกคน นี่ครับระยะทางนะครับ 79.5 นะครับ มาถึงบ้านแล้วนะทุกคนถึงโรงสีแล้วนะครับ นี่ครับ 60 กิโลนะครับ เราใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่ครับ 79 กิโลนะครับ เราใช้น้ำมันไป 60 กิโลต่อลิตรนะครับ ปิดอย่างเดียวครับ